สวัสดีครับ แล้วก็มาถึงการบรรยายสรุปเนนะครับ ในวิชายืมค้ำประกันจำนองจำนำนะครับ หัวข้อในการบรรยายวันนี้ก็จะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการค้ำประกันนะครับ ก็แต่ว่าการค้ำประกันก็จะยังไม่จบนะครับ ก็จะมีติดค้างอยู่บรรยายจนถึงมาตรา 688 นะครับ ในการบรรยายวันนี้ ส่วนเรื่องค้ำประกันเนี่ยก็ ไม่ได้ออกมานานแล้วนะครับ เว้นระยะไปสักพักนึง แล้วก็เพิ่งมาออกประมาณ สมัยที่ 70 หรือว่า 71 ประมาณนี้ครับ ส่วนก็ไม่แน่ใจว่าสมัยที่ 76 นี้จะออกหรือเปล่า แต่ท่านอาจารย์ก็ได้ทิ้งท้าย ก่อน ที่จะสอนจบนะครับ ก็ว่าบอกให้เราอ่านหนังสือได้แล้ว เอ๊ะ สงสัยกันไหมครับว่าทำไมท่านอาจารย์บอกว่าให้พวกเราอ่านหนังสือกันได้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันก่อนนะครับ ครับ ในวันนี้เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ เกี่ยวกับ การบรรยายในวันนี้ครับ ก็การค้ำประกันลูกจ้างนะครับ การค้ำประกันการชำระหนี้ค่าเสียหายที่ลูกจ้างอาจทำค่าเสียหายแก่นายจ้างนะครับ ก็คือทำความเสียหายแก่นายจ้างโดยตรงกับ ทำความเสียหายกับบุคคลภายนอกนะครับ ซึ่งนายจ้างจะต้องรับผิดชอบนะครับ ตัวอย่างก็จะมีฎีกา 2393/2527 นะครับ ก็ฎีกา 1373/2513 นะครับ ที่ประชุมใหญ่ แล้วก็ฎีกา 5720/2533 ครับ แล้วก็จะมีอีก 4 ตัวอย่างนะครับ 813/2534 ครับ 2258/2538 นะครับ แล้วก็ 6139/2540 นะครับ และอีก แล้วก็ 6139/2540 นี่ น่าจะอันเดียวกันหรือเปล่าเอ่ย ซ้ายขวา น่าจะคนละอันนะครับ ทางด้านขวาน่าจะเป็น ฎีกาอื่นนะครับ แต่ว่าท่านอาจารย์ไม่ได้ใส่หมายเลขเอาไว้ครับ ครับ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับ เกี่ยวกับการค้ำประกันผู้รับทุนไปศึกษาต่อนะครับ ทุกฎีกาอาจารย์บอกว่า วินิจฉัยไปในแนวทางเดียวกันหมด มีแต่ฎีกา 4071/2533 นะครับ ที่เป็นข้อยกเว้นนะครับ ในฎีกา 4071/2533 ครับ ก็เนื้อหาจะมีว่าการที่จำเลยที่ 1 ได้รับทุนของสภาประชากรแห่งสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนตัวโดยไม่ได้ผ่านทางหน่วยงานราชการ แม้จำเลยที่ 1 จะทำสัญญากับโจทก์ว่าหากจำเลยที่ 1 สำเร็จการศึกษาแล้ว ไม่กลับมารับราชการหรือกลับมารับราชการเป็นเวลาอย่างน้อยกว่า 3 เท่าของเวลาที่ได้รับทุนหรือที่ได้รับเงินเดือน รวมทั้งเงินเพิ่มสุดแต่เวลาใดจะมากกว่ากันเนี่ย จำเลยที่ 1 ตกลงจะชดใช้คืนซึ่งทุน และหรือเงินเดือนรวมทั้งเงินเพิ่ม และหรือเงินอื่นใดที่จำเลยที่ 1 ได้รับจากทางราชการ ในระหว่างเวลาที่ได้รับการอนุมัติให้ไปศึกษาหรือว่าอบรม รวมทั้งเบี้ยปรับอีก 1 เท่า ให้แก่โจทก์ก็ตามเนี่ย ก็มีผลเพียงต้องชดใช้เงินเดือนที่ได้รับระหว่างศึกษาต่อพร้อมเบี้ยปรับอีก 1 เท่า ไม่ต้องชดใช้ทุนคืนให้โจทก์ แต่อย่างใด เพราะเงินทุนดังกล่าวมิได้เป็นเงินที่ได้รับจากทางราชการในระหว่างได้รับอนุมัติให้ไปศึกษาหรือว่าฝึกอบรม และไม่ได้เป็นทุนที่เจ้าของทุนมอบให้ทางรัฐบาลไทยหรือสถาบันใดในประเทศไทย จำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันจึงไม่ต้องรับผิดด้วยเช่นกัน โอเคนะครับ ตัวอย่างเกี่ยวกับการศึกษานะครับจะมีฎีกา 939/2537 นะครับ แล้วก็ มีการในเรื่องของความรับผิดของผู้ค้ำประกันที่ต้องรับผิดอย่างเดียวกับลูกหนี้ร่วมหรือในฐานะลูกหนี้ร่วมนะครับ เดิมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีมาตรา 691 บัญญัติถึงความรับผิดของผู้ค้ำประกันที่ยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมไว้นะครับ แต่ว่าถูกยกเลิกไปนะครับ โดยพรบแก้ไขนะครับ แล้วก็ บัญญัติมาตรา 691 ใหม่ครับ เป็นเรื่องของเจ้าหนี้กับลูกหนี้ ตกลงลดหนี้มีผลต่อผู้ค้ำประกันเพียงไรนะครับ กับเพิ่มมาตรา 681/1 นะครับว่าข้อตกลงที่กำหนดให้ผู้ค้ำประกันต้องรับผิดอย่างเดียวกับลูกหนี้ร่วม หรือในฐานะเป็นลูกหนี้ร่วมเป็นโมฆะครับ ต่อมาก็มีการแก้ไข อีกนะครับ ก็บัญญัติให้ผู้ค้ำประกันที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมได้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อ เกี่ยวกับบริษัท ที่อาจจะ ทำให้ รัฐได้รับความเสียหายได้ครับ ในกรณีที่มีบริษัทมาเข้า รับประกันบริษัทใดบริษัทหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งจะทำให้เกิดความวุ่นวายในภายในรัฐของเราได้ครับ แล้วก็มีการแก้กฎหมายครับ มาตรา 688 ขอให้เรียกลูกหนี้ชำระหนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาตรา 689 ขอให้บังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินของลูกหนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาตรา 690 ขอให้บังคับชำระหนี้จากทรัพย์ของลูกหนี้ที่ยึดไว้เป็นประกันก่อนครับ กว่าจะมาถึงผู้ค้ำประกันได้ก็ต้องผ่านมาตรา 688 689 แล้วก็ 690 ก่อนนะครับ แล้วก็ผู้ค้ำประกันที่ต้อง หรือว่ายอมรับผิดอย่างหนี้ร่วมก็คือผู้ค้ำประกันที่ไม่มีสิทธิ์นะครับ ตามมาตรา 688 689 แล้วก็ 690 ครับ แต่เขายังเป็นผู้ค้ำประกัน ก็ยังมีสิทธิ์ตามมาตรา 693 ถึงมาตรา 697 อยู่นะครับ และถ้าลูกหนี้ชั้นต้นทำให้อายุความสะดุดหยุดลงจะเป็นผลร้ายแก่ผู้ค้ำประกันประเภทนี้ด้วยนะครับ คือเมื่อชำระหนี้ให้เจ้าหนี้แล้วผู้ค้ำประกันดังกล่าวมีสิทธิ์ได้เบี้ยลูกหนี้ได้เต็มจำนวนนะครับ ตัวอย่างฎีกาก็ 46/2538 ครับ แล้วก็มีตัวอย่างของฎีกา ที่เกี่ยวกับมาตรา 681/1 นะครับ ก็จะมี 8408/2536 นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับมาตรา 681/1 วรรค 1 เนี่ยก็ จะมีตัวอย่างเป็นฎีกา 2881/2562 ก็ถัดมาจะเป็นเรื่องมาตรา 684 นะครับ ความรับผิดในค่าฤชาธรรมเนียมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของผู้ค้ำประกันซึ่งถูกฟ้องคดีที่2นะ จะต้องรับผิดในค่าฤชาธรรมเนียมในคดีแรกด้วยนะครับ ตัวอย่างก็มีฎีกา 1848/2516 นะครับ แล้วก็ 3882/2538 29 หัวข้อถัดมาจะเป็นเรื่องผลของสัญญาค้ำประกันก่อนการชำระหนี้นะครับฎีกา 4221/2564 ครับสัญญาบัญชีเดินสะพัดไม่ได้กำหนดเวลาชำระหนี้ตามวันแห่งปฏิทินนะครับแม้มีการหักทอนบัญชีครั้งสุดท้ายและเลิกสัญญาโดยปริยายตั้งแต่วันที่31พฤษภาคม 2561 ทำให้เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องให้ชำระหนี้ได้โดยพลันตามมาตรา 203 แต่ลูกหนี้จะผิดนัดเมื่อถูกทวงถามแล้วไม่ชำระหนี้ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับฎีกา 1279/2562 กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ตามวันแห่งปฏิทินหากลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ตามกำหนดย่อมตกเป็นผู้ผิดนัด แต่ถ้ามีพฤติการที่เห็นได้ว่าเจ้าหนี้ไม่ถือกำหนดเวลาดังกล่าวเป็นสาระสำคัญเจ้าหนี้ต้องบอกกล่าวกำหนดเวลาพอสมควรก่อนเพื่อให้ลูกหนี้ผิดนัดตามมาตรา 204 วรรค 1และต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันภายใน 60 วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัด ก็เป็นตัวอย่างของการผิดนัดตามมาตรา 204 วรรค 2 นะครับ ก็จะมีฎีกา 536/2513 นะครับ แล้วก็มีฎีกา 2316/2550 ครับ ส่วนตัวอย่างของมาตรา 686 นะครับก็คือกรณีลูกหนี้ผิดนัดเนี่ยจะต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันภายใน 60 วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัดครับ จะเป็นการโทรไปทวงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับต้องเป็นหนังสือเท่านั้นครับ ทีนี้ถ้าเจ้าหนี้ไม่ได้มีหนังสือบอกกล่าวภายในกำหนดเนี่ยครับ ก็คือเป็นกรณีแบบว่าไม่บอกกล่าวเลยนะครับก็ยังฟ้องไม่ได้นะครับ หรือว่าบอกกล่าวไปแต่เพียงวาจาอย่างเงี้ยก็ยังฟ้องไม่ได้นะครับโทรมาก็ฟ้องไม่ได้ครับต้องเป็นหนังสือเท่านั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเขาส่งหนังสือหลังจากหลัง 60 วันมาแล้วจะเป็นยังไงครับก็คือบอกกล่าวเป็นหนังสือเมื่อเลยกำหนด 60 วันมาแล้วครับ แล้วก็ไปถึงมือของผู้ค้ำประกันและอันนี้ฟ้องได้นะครับแต่ว่าผู้ค้ำประกันหลุดพ้นความรับผิดในดอกเบี้ยนะครับแล้วก็บรรดาหนี้ที่จะเกิดภายหลังพ้น 60 วันนะครับนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัดก็ในมาตรา 686 นี้ก็ท่านอาจารย์ก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวอย่างมาตรา 686 วรรค 3 นะครับถ้าหนี้มีกำหนดชำระเป็นงวดนะครับลูกหนี้ผิดนัดงวดที่ 1 เจ้าหนี้มีสิทธิ์ฟ้องเรียกหนี้ทั้งหมดได้นะครับทีนี้ผู้ค้ำประกันมีสิทธิ์เพียงใดนะครับก็คือตามมาตรา 686 มีผลแก่สัญญาที่ทำขึ้นก่อนวันที่ 11 กพ.หรือไม่อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีมาตรา 19 ครับในกรณีลูกหนี้ผิดนัดนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับนะครับสิทธิและหน้าที่ของเจ้าหนี้และผู้ค้ำประกันเนี่ยให้เป็นไปตามมาตรา 686 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัตินี้นะครับก็คือว่า ตัวอย่างนะครับตัวอย่างเช่นฎีกา 220/2562 ครับจำเลยที่ 1 ผิดนัดตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม 2558 โจทก์มีหนังสือบอกกล่าวให้จำเลยที่ 2 ผู้ค้ำประกันเนี่ยชำระหนี้แล้วก็บอกเลิกสัญญาเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2559 อันนี้ก็ เลยมาเป็นแบบเกือบปีเลยนะครับ จึงพ้นกำหนด 60 วันมาแล้วครับ นับแต่วันที่จำเลยที่ 1 เขาผิดนัดนะครับ ตัวจำเลยที่2เนี่ยจึงหลุดพ้นความรับผิดในดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทน ที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นเลยกำหนดเวลา 60 วัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 686 วรรค 2 สำหรับหนี้การส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อและหากคืนไม่ได้ ให้ใช้ราคาแทนเนี่ยถือเป็นหนี้ประธาน แม้โจทก์มีหนังสือบอกกล่าวแก่จำเลยที่ 2 เกิน 60 วันนับแต่ผิดนัดก็ตาม จำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันย่อมไม่หลุดพ้นในส่วนของหนี้ที่ขาดประโยชน์ ถือเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้นะครับจำเลยที่ 2 จึงหลุดพ้น ความรับผิดเฉพาะที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนด 60 วันนะครับ ก็เหลือเฉพาะ หนี้ ที่เกิดจากการขาดประโยชน์นะครับ ที่ต้องชดใช้นะครับ ครับ หลังจากการบรรยายได้จบเกือบจะจบลงนะครับท่านอาจารย์ก็บอกว่าให้พวกเราอ่านหนังสือได้แล้วทำไมครับ เพราะว่า เรื่องของการค้ำประกันเนี่ยไม่ออกมานานแล้วนะครับ ล่าสุดก็ที่บอกไปครับ น่าจะประมาณสมัยที่ 70 71 ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว แต่ก่อนสมัยที่ 70 เนี่ย หัวข้อในเรื่องของการค้ำประกันเนี่ยก็เคยออกมาแล้วในสมัยที่ 40 50 ประมาณนี้ครับ 40 สมัยที่ 40 50 ก็กี่ปีมาแล้วครับ ประมาณ 30 ปีมาแล้วนะครับ โอ้โห นานมากเลยนะครับ แต่ว่าครั้งที่ออกล่าสุดในสมัยพวก 70 71 เนี่ยก็จะเป็นมาตรา 694 697 แล้วก็มาตรา 700 นะครับ ซึ่งพวกเรา น่าจะรอฟังได้ในการบรรยายครั้งหน้าครับ ส่วนที่อาจารย์บอกว่าหากเราอ่านหนังสือได้แล้ว อ่านหนังสือได้แล้วหมายความว่า เพราะว่าพวกเราจะเน้นข้อที่เป็นข้อ 5 นี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องการค้ำประกันจำนองจำนำเนี่ย เราจะที่เป็นเน้นมาตรา ที่ 653 681 682 686 นะครับ 702 707 แล้วก็ 744 นี้ก็ รอฟังกันในการบรรยายครั้งต่อๆไปนะครับ งั้นพวกเราก็มาเตรียมกันได้เลยตั้งแต่มาตรา 653 681 682 แล้วก็ 686 ครับ โอเคนะครับสำหรับการบรรยายครั้งนี้ก็ ขอให้ผู้ท่านกลับไปอ่านหนังสือครับ ตามที่อาจารย์บอกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ